สัญญาณหาย
อย่างนี่แหละนะคะ <laughs> แต่รู้ว่ามีแม่ลาวัลแน่นอนหลังจากที่ไม่ได้ออกงานมาช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยเพราะว่าไปโตโขนะคะ <laughs> ไปแห่แล้วก็วิ่งทะลุฟ้านะคะก็เลยงดโชว์ตัวงดเดินทางนะคะมานานเลยพรุ่งนี้จะเป็นงานแรกในการกลับมาอีกครั้งนะคะ ลาวัน is coming นะคะพรุ่งนี้นะคะ
หลังจากที่วิ่งทะลุหมู่บ้าน
<laughs> ทะลุหมู่บ้านนะคะ ขาใหญ่อวบมากนะแม่เนาะ มีนาอยากเป็นแฟนบารันไหมตั้งด้อมให้รันนา <laughs> รันนา โอ้เมื่อเช้าไปถามคู่จิ้นเนาะพี่ตุ้ยน้องในลานเนาะมีหลายคู่นะ ใบบุญแสนล้านแล้วก็ใครนะมาลีกับสิงหาใช่ไหมแล้วก็ใครอีกนะ
ไม่ใช่ว่า2 ถึง 4ไม่ใช่เหรอ
1 ถึง 3จ้า1 ถึง 3ถ้า2 ถึง 4น้องก็ได้อยู่สิน้องอยากดูน้องอยากดูแฟชั่นโชว์
โอ้อีก8 นาทีเร็วเนาะ
อีก8 นาทีเร็วมากแม่จะครบ1 ชั่วโมงแล้วน้องจะได้เวลาไปอาบน้ำแล้ว อ๋อพรุ่งนี้ลาวันกับพระธิดาใช่ไหมคะเนี่ยลาวันกับพระธิดา พรุ่งนี้ใบบุญงดแม่สลับตัวบ้างเพราะว่าพี่เคนอาทิตย์ที่แล้วหัวใจเต้นแรงเหลือเกินนะคะแต่ว่าก็ภาคภูมิใจในตัวลูกสาวมากผ่านไปได้ด้วยดีนะคะไม่มีการวิ่งโตกาดแต่อย่างใดนะคะ สัปดาห์นี้มาลุ้นแม่ลาวันกันนะคะ <laughs> แม่ลาวันกับพระธิดาไปคู่กันพรุ่งนี้นะคะ เมยเมยกับภูพานเมยเมยกับภูพานอีกคู่นึง ปอกปอกก็หล่อนะมีนาลูกสนใจปะ <laughs> ทุกคนแนะนำน้องยังเด็กอยู่แม่นะคะ ตอบแบบ ตอบแบบดาราก็คือขอโฟกัสเรื่องงานขออันนี้ก็ขอโฟกัสเรื่องนมก่อนนะคะเรื่องแฟนเอาไว้ที่หลัง <laughs> ขอโฟกัสเรื่องนมก่อนนะคะการกระชากหัวนมแม่เมื่อกี้นะ <laughs> ขอโฟกัสเรื่องนมก่อนนะคะเรื่องแฟนไว้ที่หลัง แอดพูดจนต้องตามดูลาวันไปที่กาดอีกแม่แม่คงจะลุ้นพรุ่งนี้ ไม่น่าได้ไลฟ์เนาะพี่เจ้าน้องพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์ที่กาดให้ชมนะคะ ปอปอหนีไปแอวแม่พรุ่งนี้นะคะ ให้อยู่ก็อาจจะไปแซบๆให้ดูนิดนึงพรุ่งนี้ไม่อยู่นะคะ
อยู่มันเคยเข้าโปรแกรมกับลาวัน
ใครนะ
อยู่
อ๋อเหรอ พาสิพาไปหาแม่ลาวันสิพรุ่งนี้ เมื่อไหร่มีนาจะได้ไปกาดว้ายแม่โตกาดอีกคนนึงนะคะ <laughs> ขนาดใบบุญนี่พี่โหน่งแบตหมดเลยเอ้ยไม่ใช่เลยนะผ้าเบรกหมดเลยนะแม่อาทิตย์ที่แล้วพี่โหน่งอ่ะ <laughs> ผ้าเบรกหมดเลยนะคะใช้ไปกับใบบุญนะคะ หนูจะได้ง้อยังไม่อยากได้แฟนโอนะแม่เนาะขอโฟกัสที่เรื่องกินก่อนนะคะเรื่องแฟนเอาไว้ทีหลังนะคะ ทำไมชั่วโมงนึงมันไวจังไวมากเนาะแม่เนาะเนี่ยหมด1 ชั่วโมงแล้วนะคะ 1,400 ท่านยังอยู่กับเราขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์การส่งดาวทุกดวงนะคะ ทุกบาททุกสตางค์สมทบเข้าศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยทั้งหมดนะคะเป็นค่าอาหารค่ายาแล้วก็เวชภัณฑ์ในการดูแลรักษาช้างที่นี่รวมถึงช้างจากปางช้างเอกชนทั่วประเทศเลยที่ส่งมารักษาที่โรงพยาบาลช้างของเรานะคะถือว่าได้ร่วมบุญกันนะแม่ชมไลฟ์ม่วนๆส่งกำลังใจให้แอดมินแล้วก็ได้ทำบุญกันด้วยนะคะเก๋สุดนะคะ พักบ้างก็ดีใช่ไหมแม่เดี๋ยวแม่ตัดออกจากกองมรดกนะคะ นะ หล่ำป๊อกมีสิทธิ์ลุ้น น้องวิ่งเก่งมากตามมีนาน่าจะทันค่ะ <laughs> ฝากแอดพี่บอยไลฟ์นะแม่พรุ่งนี้นะคะไปตามแอดพี่บอยกันได้นะกับเพจกาดนั่งก้อมนะคะพรุ่งนี้ไปดูบรรยากาศแม่ลาวันไปเที่ยวกาดนะคะ ถ้ามีนาไปกาดแม่จ่าย100ตะกร้าเลย <laughs> แม่นะคะ พรุ่งนี้กาดน่าจะมีไลฟ์นะคะหน้าเพจมีค่ะมีค่ะเพจกาดนั่งก้อมนะคะมีไลฟ์แน่นอนถ้าพี่บอยมานะแม่วงเล็บ นะคะ มัดรวมหล่ำป๊อกด้วยเลยค่ะในโรงเรียน
แก๊งขาลอยเหรอ
แกงขาดร้อย
วิ่งแล้วขาลอย
แรงมากนะคะ ถ้ามีนาเชือกหลุดจะเป็นยังไงนะโอ้แม่ <laughs> บอกได้เลยนะคะแล้วถ้าลูกช้างหลุดอะค่ะแล้วเขาวิ่งอะแม่เขาจะวิ่งตามนะคะ ปอปอเคยไปรับช้างมาเข้าโรงเรียนครั้งหนึ่งน้องก็ดื้อมากแล้วก็ไม่ยอมขึ้นควานมาล้อมเป็น10เลยนะคะแล้วก็พยายามล่ามโซ่น้องไว้กับแม่น้องดึงปึกเดียวนะคะเชือกเล็กโซ่ขาดเลยนะคะแล้วน้องก็วิ่งขึ้นเขาไปเลยค่ะพี่ควานก็วิ่งขึ้นเขาแม่ช้างก็วิ่งขึ้นเขานะคะแต่
มืดแล้ว
กว่าจะได้กลับมาแม่ไปชั่วโมงเลยนะคะพี่ควานกลับมาคือเหงื่อท่วมตัวเลยแม่นะคะ กว่าจะได้น้องช้างมาได้โดยเฉพาะช้างเด็กนะแม่เวลาที่เขาตกใจเขาจะเตลิดแล้วเขาวิ่งเร็วทะลุทะลวงนะคะไปหมดเลยนะคะแม่เขาด้วยความรักลูกนะคะก็จะวิ่งตามลูกด้วยนะแม่นะคะ ป๊อกป๊อกหล่อน่ารักแต่เด็กเลยใช่ไหมแม่โอ้เขาหน้าตาดีเหมือนพ่อนะคะ ทองแท่งพ่อทองแท่งพ่อทองแท่งแม่ทองแท้นะคะ ลูกออกมาเป็นแท่นทองหรือว่ากระหล่ำป๊อกของเรานะคะ เมื่อวานนี้มีเขามาอบรมใช่ไหมที่ชาวบ้านเขามาอบรมเรื่องแผนเผชิญหน้ากับช้างเวลาที่ช้างบุกอะเนาะชาวบ้านที่อยู่ตรงผาเมืองแถวเนี้ยเขาเจอช้างบ่อยไงที่เราปล่อยโครงการคืนช้างสู่ธรรมชาติเมื่อวานมาอบรมกันแล้วก็ มีป้าคนหนึ่งกลัวมากเขาก็ให้โอกาสมาจับพ่อบุญมีใช่ไหมเมื่อวานเราก็เอาพ่อบุญมีมาโชว์ตัวอุ้ยทุกคนผู้ชายเข้ามาจับมันเต็มเลยป้าผู้หญิงทำไง เหยียบเข้าไปใกล้แต่มืออย่างนี้นะแล้วก็เอามือหนีไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วพอช้างอ่ะพ่นเหมือนพ่นน้ำลายอ่ะฟึดเงี้ย วิ่งนะเอ็กนะเอ๊ะแล้วก็ลนกันฉันตลก
เหลือเวลา5 นาที
อีก 5 นาที ขอบคุณแอดปอปอแอดพี่จุ้ยแอดกระต่ายด้วยนะคะที่มาให้ชมความน่ารัก นี่ ของแม่แสนดีและส้มจุกค่ะโอ้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ นี่ เดี๋ยวอีก5 นาทีเราจะไปกันแล้วนะแม่เตรียมวิ่งก่อนนะที่ฉันวอร์มขารอเลยนะคะ
เดินข้างหลังน้องก็ได้
เดี๋ยวเดินตามเอานะคะไม่เดินข้างหน้าดีกว่านะคะ เดินข้างหลังน้องเอานะคะ
ตรงนี้วิวสวยดี
อะไรอ่ะ
ท้องฟ้า
โอ้เมฆเยอะอยู่นะ
ตรงนี้ดำนะ
โอ้ตรงนี้เป็นสีเทาแล้วนะ วันนี้โชคดีมากนะคะที่ฝนเว้น1 ชั่วโมงนี้ไว้ให้เรานะคะให้เราได้ไลฟ์ได้นะแม่ ฟังคุณโปรดปรานแล้วเพลินดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงานขอบคุณแอดมินนะคะ cardio ไปจ้า มุมนี้สวยเนาะแม่เนาะท้องฟ้ามุมนี้สวยแล้วก็มีน้ำด้วยนะคะน้ำกว้างขวางสวยมาก โอ้กระถินอลังการมากเลยจ้าเก็บไปเป็นกิ่งเป็นก้อมเลยจ้า แม่แมปก่อนแมปก่อนแมปให้พี่ควานขึ้นก่อนนะคะนี่พี่ควานก็ใช้ ใบกระถินอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ อ๋อเหรอ จัดให้ใครอ่ะ ไผซีมาปะซุ้ม เดี๋ยวจบจากมีนาไปหาพี่ตู้ต่อนะจ๊ะใช่ค่ะเดี๋ยวไปหาพี่ตู้กันต่อเวลาผ่านไปไวมาก
พี่ปักจ้องอะ
ดูยายจุกวิ่งทั้งไลฟ์เลยดูทูกินทั้งไลฟ์เนาะแม่เนาะ ผัดกันไปคนละอย่างสองอย่างนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมน้องมีนาอันนี้เดี๋ยวกระต่ายจะเดินทางไปต่อหรือว่าปิดไลฟ์นี้แล้วไปไลฟ์ใหม่
อะ ปิดแล้วไปเริ่มใหม่
ปิดไลฟ์ใหม่แล้วก็ไปเริ่มใหม่เนาะ เอาล่ะเตรียมตัวเดินทาง
ประปานจะตามไปภาคตรงนู้นไหม
ไปจะไปเพราะว่าอยู่นี่ยาวอยู่แล้ววันนี้
งั้นก็เตรียมไปเมาที่นู่นต่อ
เมาส์มอยพี่ศักดิ์สุรินทร์กันต่อ พี่จุ้ยไปด้วยกันไหม
ไม่ไปค่ะ
อ๋อโอเค ส่งน้องเล้าไว้ตรงนั้นแหละ ส่งน้องไปตึกหน้าก่อนก็ได้น้องไปเอารถเขี่ยง
ไม่เคยไป
อ๋อโอเค ปอปอน่ารักค่ะเคยเจอกันที่ศูนย์ขอบคุณค่ะไปแบบไม่ต้องลบไม่ต้องลงไลฟ์ได้ไหม
ทุกคนเตรียมนะเตรียมเท้าให้ดี
หมายถึงว่าให้ไปต่อเลยเหรอแม่ไม่ได้เดี๋ยวเวลาโพสต์ลง YouTube จะได้แยกไงแม่น้องมีนาพี่ทุนี่ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะต้องพาน้องมีนาเดินกลับกันก่อนส่งให้รับสายตานะคะ
วันนี้ค่ะอย่า เข้าบ้านเลยเนาะเบาไปแวะตะเนาะ
วันนี้ไปอาบน้ำก่อนจ้ะ
อ๋อวันนี้ช้างปังบุญมาอาบโอเค นี่แม่แมปให้พี่เทียนขึ้นขี่ พี่เทียนได้กระถินไปเป็นปุ๊กเลยนะคะทุกคน นี่ เอาให้ช้างกินก็ได้เป็นไม้กวาดก็ได้นะคะกระถิน <laughs> เดี๋ยวเราส่งน้องมีนากลับบ้านกันค่ะเย้
กำลังประกอบร่างอยู่
แม่พร้อมแล้ว เราจะต้องไปทางนี้ใช่ก่อ
ใช่
โอเค สำหรับการให้น้องได้มาพบปะแม่ๆนะคะก็ถือว่าเป็นการให้น้องได้มาออกกำลังกายได้ด้วยนะคะในการเดินเพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่น้องพักระหว่างเดินออกกำลังกายในเส้นทางนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีอีกหลากหลายเส้นทางเลยที่ได้ฝึกให้น้องเดินนะคะ เฮ้ยเราจะเดินตามใช่ไหมป้าจุ้ยโอเค ให้ช้างไปก่อน
ส่วนเราน่าจะวิ่งนำเอง
กระตุยจะวิ่งนำใช่ไหม
อืม
สู้ๆนะฉันเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณแอดกระตุยแอดปะปอยแอดพี่จุ้ยนะคะและพ่อควานขอบคุณทุกท่านเช่นกันนะคะ นี่เอามีนาพร้อมยังลูกเตรียมตัว5ต้องนำอีกด้วย5 4 3 2ระวังเตรียมตัว ไป <laughs> ดูกระต่ายกลางมือนะคะกระต่ายกลางมือเกรงนะ มีนาพร้อมล้วงถุงถุงอยู่ที่พ่อเอกนะคะยามวิเศษก็วิเศษหนักหนานะคะ อย่านะ
ลัดชอบเดินทางลัด สัญญาณหาย
สัญญาณหายแล้วเหรอ
มาแล้ว
สำหรับคันที่อยากจะเอาผลไม้หรือว่าอ้อยกล้วยต่างๆมาบริจาคให้อาหารน้องช้างนะคะสามารถนำมาได้ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนจะต้องนำไปตรวจที่โรงพยาบาลเพื่อให้ทำความสะอาดล้างก่อนนะคะแล้วถึงจะนำไปให้น้องช้างได้นะ สะดวกก็ถ้าอยากจะให้น้องช้างจริงๆขนมาแต่เช้าเลยก็ได้ค่ะให้โรงพยาบาลทำความสะอาดให้เรียบร้อยหรือถ้าเป็นไปได้ถ้านำมาจำนวนเยอะๆประสานงานไปที่โรงพยาบาลของเราก่อนเลยนะคะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำผลไม้ไปให้น้องช้างนะคะจะให้ทางโรงพยาบาลล้างให้แล้วก็ต้องลองถามคุณหมอดูว่าสามารถเอาไปให้ที่จุดไหนได้บ้างเพราะว่าคุณหมอเขามีการคำนวณโภชนาการไว้เนาะอาจจะต้องแบ่งแยกให้หลายๆจุดนะคะบางทีแม่เอาแอปเปิลมา10 โลจะให้น้องช้างเชือกเดียวเงี้ย บ่ได้นะคะ <laughs> ต้องแบ่งปันบ้างเพราะว่าเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องนะคะ
แม่ขาถ้าจะซื้อมาซื้อจากที่ศูนย์ดีกว่าค่ะ
จริงอันนี้ง่ายที่สุด
อันนี้คือง่ายที่สุดเอาอันนี้พูดจริงๆเหรอ
ง่ายที่สุดแต่อันนี้ง่ายที่สุดอันนี้พูดจริงใช่อันนี้ง่ายที่สุดนะคะถ้าอยากให้อาหารน้องช้างแบบง่ายง่ายเลยแม่ สั่งที่ศูนย์แต่ถ้าจำนวนเยอะรบกวนสั่งล่วงหน้านะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาหารไม่พอนะคะ อย่างแม่ๆหลายท่านในเดือนนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะมีคนเลี้ยงวันเกิดน้องช้างที่เกิดในเดือนสิงหาคมเยอะมากนะคะ ซึ่งช็อปป้าก็ขนอาหารไปให้จุดต่างๆนะคะเรียบร้อยนะคะ บ๊ายบายแม่คุณลูกคนสวยนะคะ มีนาเครื่องฟิตมากแม่ใช่นะคะ นี่ขนาด กินนมแค่จุ๊บๆนะคะ ก็มีแหง
ชาร์จแบตแล้วอยู่
ชาร์จแบตได้อยู่เมินนะคะ เอาเครื่องนวดมานวดคอแม่แสนดีบ้างนะคะน่าจะเคล็ดแล้ว <laughs> ล่ะเราจะส่งที่ปากซอยบ้านน้องมีนากัน เอาเธอไปไหนกันมาเนี่ย แก๊งน้องหมา
พี่เต่า เสียงเต่าวะ
พี่เต่าป่ะ มีนาแม่แสนดีเสาร์หน้าเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะนี่ มีนาแบตจะหมดกี่โมงไม่น่าหมดนะคะเพราะว่าที่ชาร์จแท่นชาร์จเขาดีนะคะระบบ fast charge จุ๊บ2 วินะคะ แบตเต็มเลยนะคะ <laughs> บ๊ายบายยายส้มจุก